ตี้ตื่นได้แล้วเที่ยงแล้ว ทำไมยังไม่ตื่นอีกเนี่ย ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย นายเป็นใครเนี่ย ฮัลโหลตี้ นี่มันอะไรกันเอาใครมานอนบ้านทำไมไม่บอกพี่ก่อน
อ๋อ สืบเขาเป็นเพื่อนผมเองอะพี่ เมื่อคืนมันดื่มหนักไปหน่อยกลับบ้านไม่ไหว ผมเลยพามันมานอนที่บ้านด้วย
บอกให้เขารีบกลับไปเลยนะ เมื่อคืนดื่มหนักใช่ไหมเนี่ยกลิ่นเหม็นเต็มห้องเลย
อ๋อ แค่นี้ก่อนนะพี่ แฟนผมมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวตี้ ตี้ ใครมาตอนนี้เนี่ย นะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่จู
น้ากับฝนมีธุระอะไรเหรอคะ
น้ามาทำธุระแถวนี้ก็เลยจะแวะมาหาพี่เมย์เขาสักหน่อย พี่เมย์อยู่ไหม
อ๋อแม่ไม่อยู่ค่ะเดี๋ยวน้ากับฝนเข้าไปนั่งก่อนนะ
จุ ช่วงนี้งานเป็นยังไงบ้าง เงินเดือนเท่าไหร่ อยู่ในเมืองหลวงแบบเนี้ยซื้อบ้านเป็นของตัวเองได้หรือยัง
น้าคะ หนูได้ข่าวมาว่าลูกชายของน้าถูกไล่ออกจากงานเกิดอะไรขึ้นเหรอคะแล้วเป็นไงบ้าง หางานใหม่ได้หรือยังคะ หรือว่า กินกินนอนนอนอยู่บ้าน ให้หนูช่วยหางานใหม่ให้ไหมคะ
ไม่ต้อง
แต่จะว่าไป พี่เขาก็เป็นคนเลือกงานซะด้วย งานหนักไม่เอางานเบาไม่สู้
<coughs> ทำงานหาเงินเก่งก็จริงนะคะ แต่การทำงานแบบเนี้ยมันเหนื่อยมากๆเลยนะคะพี่จู สู้หาผู้ชายรวยๆจะดีกว่านะคะ จะได้เอาเงินไปเลี้ยงพ่อแม่ให้สุขสบาย โดยที่ไม่ต้องเหนื่อยไงคะ
ฝน นี่น้องก็แต่งงานมาเกือบสองปีแล้วนะ แต่ก็ไม่เห็นน้องกับน้าสุขสบายเลยนะ
โอ้ย น้าจะสุขสบายไม่สุขสบายมันไม่ใช่ประเด็น มันอยู่ที่น้องเขาพูดอะก็ถูก อายุก็เยอะขนาดนี้แล้วระวังจะขึ้นคานเอานะ ลูกชายเพื่อนนะก็ไม่เลวนะ ถึงแม้ว่าเขาเคยมีครอบครัวมาก่อน แต่ฐานะเขาดีมากเลย เดี๋ยวนะโทรนัดให้เอาไหม จะได้มาเจอกัน
ไม่ดีกว่าค่ะ
พี่จู หนูว่าคนที่เคยมีแฟนแล้วอะประสบการณ์ก็เยอะดีนะคะ แม่คะโทรเลยค่ะ
เออน้าคะไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องค่ะ
ผม มาหาน้ำดื่มครับ
นี่ใครเหรอพี่จุ แฟนเหรอ
อ๋อ ใช่จ้ะ
แค่หน้าตาดีจะไปมีประโยชน์อะไร ตื่นเอาก็สายป่านนี้ กินเหล้าก็เหม็นหึง แค่ดูแค่นี้ก็รู้ว่า ไม่เอาไหน
ใช่เลยครับคุณป้า วันๆผมไม่ทำอะไรเลยครับอยู่แต่บ้านมันไม่มีอะไรให้ทำเลยครับ
เห็นไหมฉันพูดแล้วไม่มีผิด ฉันดูคนไม่เคยผิดสักครั้งเดียว
คุณป้าครับก็เรื่องพวกงานเล็กๆน้อยๆผมก็ปล่อยให้เลขาครับเป็นคนจัดการ ส่วนผมอ่ะก็มีหน้าที่แค่เซ็นอนุมัติเอกสารสำคัญแค่นั้นเองครับ
นายเป็นหัวหน้าเหรอ
ผมไม่ใช่หัวหน้าหรอกครับ ผมเป็นเจ้าของบริษัท
เจ้าของบริษัท คงไม่ใช่แน่ๆอ่ะเพราะดูลำพังตัวเองอ่ะยังเอาตัวไม่รอดเลยจ้า แล้วเป็นผู้ชายภาษาอะไรเนี่ยมาอยู่บ้านผู้หญิงแบบเนี้ย
นี่พี่สาวฉันสอนเธอมายังไงเนี่ย พาผู้ชายเสเพที่ไหนก็ไม่รู้ เข้ามาในบ้าน และให้ยางอายที่สุด
นะคะ
อืมคุณ คุณป้าครับหัวโบราณเหมือนกันนะครับเนี่ย นี่มันปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับ ยังทำตัวเป็นกบในกะลาอีก คุณป้าจะว่าผมยังไงก็ได้ครับ แต่จะว่าแฟนผมไม่ได้นะครับ
นี่นายว่าผู้ใหญ่แบบฉันอย่างนี้ได้ยังไง ฮะ
นะคะ หนูเห็นน้าเป็นผู้ใหญ่ที่คนเคารพมาโดยตลอด แต่ตั้งแต่ที่น้าเข้ามาในบ้านหนู น้าก็ใช้แต่คำพูดที่ดูถูก ใช้คำพูดไม่น่าฟัง ดูไม่น่าเคารพเลยค่ะ ช่างเถอะค่ะ
ใช่ครับอย่าโกรธเลยนะครับเดี๋ยวความดันจะขึ้นซะเปล่า คุณป้าจิบน้ำสักหน่อยไหมครับ
แม่คะกลับกันเถอะค่ะอยู่ที่เนี่ยหายใจอึดอัด
ไปดีนะครับ
หายเมาหรือยัง ถ้าหายเมาก็รีบกลับบ้านไปได้แล้ว
โหคุณ คุณเปลี่ยนสีหน้าได้ไวเหมือนกันนะเนี่ยจบเอกการแสดงหรือเปล่า เมื่อกี้คุณยังบอกว่าผมอะ แฟนคุณอยู่เลย
นี่เด็กน้อย เธออย่ามาปากดีกับฉันเลยนะ ฉันอะเป็นพี่สาวนายนะ
ถึงผมจะเป็นเพื่อนของน้องคุณนะ ก็ใช่ว่าผมจะอายุเท่าน้องคุณสักหน่อย
เอ่อ อะไรนะ โอเคได้ได้เดี๋ยวกูรีบไป ฮัลโหลครับแม่ ทุกอย่างไปตามแผนแม่ ผมว่าคราวเนี้ยพี่จูไม่ขึ้นคานแน่นอน